ในทุ่งหญ้าสีเขียวสดใส กว้างสุดลูกหูลูกตา มีกระต่ายน้อยชื่อว่าซิลค์ ซิลค์เป็นกระต่ายขนสีเทาอ่อน นุ่มนิ่ม ตัวเล็ก หูยาว และตาใสแป๋ว เธอเป็นกระต่ายขี้สงสัย อยากรู้ไปซะทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องใหญ่หรือเล็กทั้ง วันหนึ่ง ซิลค์กระโดดดึงดึงออกไปเล่นใต้ต้นแอปเปิลใหญ่กลางทุ่ง เธอนอนหงาย มองเมฆบนฟ้า ปล่อยให้ลมพัดหูแกว่งไปมา แต่แล้ว ป๊ก แอปเปิลลูกหนึ่งร่วงจากต้น ตกใส่หน้าผากเธอเต็มเปา โอ๊ย แอปเปิลตกมาได้ยังไงเนี่ย ซิลค์พูดพลางลูบหัว เธอมองแอปเปิลในมือแล้วยกตาขึ้นมองบนต้นไม้ ก็แอปเปิลอยู่ข้างบน ทำไมมันไม่ลอยขึ้นไปแต่กลับตกลงมาล่ะ ซิลค์ขมวดคิ้วทันที หรือโลกมันชอบดึงของไว้กันนะ เธอเริ่มคิดไปไกล จนหูพับ แล้วก็ลุกขึ้นอย่างมุ่งมั่น เราต้องหาคำตอบให้ได้ ซิลค์กระโดดตุ๊บตุ๊บไปหาเพื่อนตัวแรก คือแม็กซ์ เม่นแสนขี้ระแวง แม็กซ์ นายรู้ไหมว่าทำไมแอปเปิลถึงตกลงมาจากต้นไม่ลอยขึ้นไป แม็กซ์หรี่ตา เพราะมันหนัก งั้นใบไม้ล่ะ ก็เบานะ แต่มันก็ตกลงมานะ ซิลค์เถียง แม็กซ์เกาหลังหู เออเออ ฉันก็ไม่รู้แฮะ ลองไปถามคุณนกฮูกสิ ซิลค์ไม่รอช้า เธอกระโดดดึงดึงเข้าป่าใหญ่ไปยังต้นไม้สูงที่คุณฮูกอาศัยอยู่ คุณฮูกขาทำไมแอปเปิลถึงตกลงมาหรอคะ ซิลค์ร้องถามเสียงใส คุณฮูกปรือตาใส่แว่นแล้วหาว โอ้ย คำถามดีมากเลยนะหนูซิลค์ เพราะมันเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงคืออะไรคะ ซิลค์โน้มหูมาข้างหน้าอย่างสนใจ แรงโน้มถ่วงคือแรงที่โลกใช้ดึงทุกอย่างเข้าหามัน นั่นแปลว่าทุกสิ่งที่อยู่ข้างบนจะถูกดึงลงมาข้างล่าง เพราะโลกดึงไว้ยังไงล่ะ ไม่ใช่แค่แอปเปิลนะ เธอเองก็ถูกดึงไว้ด้วย ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง เธอคงลอยเหมือนลูกโป่ง ว้าวว้าว ซิลค์เบิกตากว้าง ถึงเธอจะตัวเบาแค่ไหน ถ้าเธออยู่บนโลก เธอก็ยังตกลงพื้นอยู่ดี งั้นถ้าไปอยู่นอกโลกล่ะคะ คุณฮูกยิ้ม ถ้าอยู่ในที่ที่แรงโน้มถ่วงน้อยอย่างบนดวงจันทร์ เธอจะกระโดดได้สูงมากเลยนะ โอ้ย น่าสนุกจัง ซิลค์กระโดดด้วยความตื่นเต้น วันต่อมาซิลค์กลับมาที่ทุ่งกว้างอีกครั้ง เธอหาก้อนหินหนึ่งก้อน ใบไม้หนึ่งใบ และลูกแอปเปิลอีกหนึ่งลูก เธอปีนขึ้นไปบนก้อนหิน แล้วถือของทั้งสามไว้ในมือ ลองปล่อยพร้อมกันดูสิ หนึ่ง สอง สาม เธอปล่อยของลงพื้นพร้อมกัน ตุ๊บ ปลิว ตุ๊บ ทุกอย่างตกลงพื้น แม้ใบไม้จะปลิวเล็กน้อยก่อนจะลงจอดช้าๆ แอปเปิลก็ตก ใบไม้ก็ตก หินก็ตก แรงโน้มถ่วงมันทำงานจริงๆด้วย คืนนั้นซิลค์หลับไปอย่างมีความสุข แต่เธอดันฝันว่า เธออยู่ในที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ทุกอย่างลอยเต็มไปหมด แอปเปิลลอย หินลอย ใบไม้ลอย แม้แต่ตัวเธอเองก็ลอยขึ้นลงไปเหมือนลูกโป่ง ว้าก ใครก็ได้ จับฉันไว้ที เธอหมุนคว้างกลางอากาศ พยายามจะกระโดด แต่ก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆ เธอตื่นขึ้นมากลางดึกคืนพร้อมหัวใจเต้นตุบตุบ <sighs> ดีแล้วล่ะที่มีแรงโน้มถ่วง ไม่งั้นคงลอยไปถึงพระจันทร์ ซิลค์เล่าเรื่องแรงโน้มถ่วงให้เพื่อนๆฟังทั้งวัน รู้ไหมว่าโลกของเราดึงทุกอย่างไว้กับพื้นนะ ของเบา ของหนัก ถ้าอยู่บนโลกก็ต้องตกลงพื้นหมด แม็กซ์เม่นเพื่อนเก่า พยักหน้าหงึกงึก คราวหน้าถ้าฉันทำของตกจะไม่โทษมือซุ่มซ่ามแล้ว แต่จะขอบใจแรงโน้มถ่วง ทุกตัวหัวเราะกันใหญ่ ดีแล้วล่ะ ซิลค์ยิ้มภูมิใจ ของบางอย่างเรามองไม่เห็น แต่สำคัญมากกว่าที่คิดนะ